ในยุคที่สงครามเย็นนะครับกำลังร้อนระอุประมาณทศวรรษที่ 1960 เนี่ยอเมริกานะครับใช้กล้องที่เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงจ้องประเทศจีนจากอวกาศครับก็ได้เป็นภาพถ่ายนะครับที่เป็นวัตถุทรงประหลาดในบริเวณพื้นที่ของมณฑลฮกเกี้ยนหรือว่าฝูเจี้ยน ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนเห็นแล้วคนอเมริกันเนี่ยหลอนเลยมันเป็นวงกลมขนาดยักษ์นับหมื่นวงกระจายตัวอยู่ท่ามกลางป่าลึกชวนสยองครับนึกถึงฉากในหนังจารชนฐานลับของตัวร้ายที่น่าจะเป็นการซ่อนฐานยิงระเบิดหรือว่ายิงจรวดเอาไว้ใต้ภูเขา หน่วยสืบราชการลับของอเมริกาอย่าง CIA นะครับถึงกับหน้านิ่วคิ้วขมวดเรียกประชุมใหญ่โดยด่วนเลยแล้วก็มาถกกันว่ามันคืออะไรกันแน่ใช่หรือเปล่าเนี่ยฐานยิงขีปนาวุธระเบิดนิวเคลียร์โลกจะมีสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือเปล่า มีการจดเอาไว้ในรายงานลับเลยนะครับบอกว่าเป็น possible missile silo หรือว่าแปลเป็นไทยว่าหรือว่านี่อาจจะเป็นฐานยิงจรวดของจีน แต่ช้าก่อนครับอันนั้นมันเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านนะครับ จีนอะไรยังไงวันนี้กับผมวิทย์ไทยคำจีนคำมีคำตอบครับว่าสิ่งที่คนอเมริกาเคยเข้าใจผิดว่าเป็นฐานปล่อยนิวเคลียร์ของจีนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอะไรกันแน่ครับ สิ่งที่ทำให้ CIA นะครับใจเต้นตึกตักตึกตักก็คือถู่โหลวตามภาพนี้เลยครับถู่โหลวแปลว่าบ้านดินนะครับเป็นของชาวจีนฮากกาหรือว่าที่เราเรียกว่าจีนแคะอยู่ในมณฑล ฝูเจี้ยนหรือว่าฮกเกี้ยนนะครับมณฑลกวางตุ้งก็มี มันเป็นบ้านนะครับที่สร้างขึ้นจากดินแล้วก็ไม้แต่ว่าแข็งแกร่งมากเหมือนป้อมปราการเริ่มสร้างมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 12 เป็นภูมิปัญญาที่ชาวโลกต้องทึ่งครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมวิทย์ไทยคำจีนคำจะพาไปแกะรหัสลับนะครับว่าบ้านดินนะฮะมรดกโลกจากการขึ้นทะเบียนของยูเนสโกเนี่ยมันเจ๋งอย่างไรนะหลายคนถามมาเยอะเลยบอกว่าเรามีจัดไปท่องเที่ยวบ้านดินหรือเปล่าสำหรับธุรกิจนำเที่ยวของไทยคำจีนคำเรามีเดินทางไปที่บ้านดินอยู่เป็นประจำนะฮะบางคนบอกว่าโอ้เป็นความฝันมีเชื้อสายเป็นคนฮากกาอยากไปสัมผัสกับบ้านดินก่อนจะติดต่อเข้ามาเพื่อไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับจะต้องรู้จักข้อมูลเบื้องต้นของบ้านดินเสียก่อนว่าทำไมมันถึงมีคุณค่าน่าไปเยือนครับ ความจริงแล้วนะครับบ้านดินเนี่ยก็คือหมู่บ้านรวมญาติขนาดยักษ์ ที่มีหน้าตาเหมือนเป็นปราสาทในนิยายเหมือนเหนือจินตนาการครับไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีสถานที่จริงๆที่หน้าตาเป็นแบบนี้ ลองนึกภาพนะครับตึกเป็นทรงกลมหรือว่าวงรีสี่เหลี่ยมก็มีเหมือนกันบางแห่งนะครับสูงประมาณ 3-5 ชั้นผนังหนา 2 เมตร 3 เมตรก็มีใหญ่จนที่เรียกได้ว่าสามารถมีคนเนี่ยอยู่รวมกันเป็นร้อยๆคนในบ้านดินลูกเดียว บ้านดินส่วนใหญ่นะครับก็จะมีประตูใหญ่เพียงแค่บานเดียวแล้วก็เป็นผนังทึบตันโดยเฉพาะด้านล่างสุดเนี่ยจะไม่มีหน้าต่างส่วนด้านบนนะครับจะมีหน้าต่างอยู่หลายชั้นเหมือนกันแล้วก็ลองจินตนาการว่าถ้ามีผู้บุกรุกนะฮะไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือว่าบรรดาโจรเข้ามาเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ข้างบนนะครับสามารถเปิดหน้าต่างแล้วก็เทน้ำร้อนหรือว่าน้ำมันร้อนๆนะฮะลงมาใส่โจรที่พยายามจะบุกเข้ามาด้านล่างได้ประตูใหญ่ก็ปิดเอาไว้อย่างแน่นหนาเหมือนเป็นป้อมปราการเตรียมพร้อมสำหรับการทำสงครามอย่างไรอย่างนั้นเลยครับ คือสามารถแปลสภาพบ้านอันแสนอบอุ่นนะฮะให้กลายเป็นป้อมปืนป้อมปราการได้ในพริบตา ในบ้านดินถู่โหลนะครับทุกห้องเนี่ยก็จะหันหน้าเข้าหาลานกลางบ้านซึ่งถือว่าเป็น common area ที่ทุกคนในครอบครัวเนี่ยจะได้มาเจอหน้ากันทำกับข้าวซักผ้านั่งจิบชาคุยกันลานกลางตรงนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นจัตุรัสเล็กๆในหมู่บ้านทำให้ทุกคนในตระกูลได้ใกล้ชิดกันและถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็จะได้ช่วยเหลือกันช่วยกันปกป้องภัยจากภายนอกได้ง่าย เพราะฉะนั้นนะครับสรุปได้ง่ายๆคือบ้านดินนะไม่ว่าจะใหญ่จะเล็กอย่างไรก็แล้วแต่1ลูกนะครับคือคน1ครอบครัวที่มีแซ่หรือว่านามสกุลเดียวกันครับ เรื่องมันเกิดขึ้นในยุคทศวรรษที่ 60 นะครับสมัยนั้นเนี่ยโลกกำลังลุ้นระทึกกับสงครามเย็นที่มีการแบ่งโลกออกเป็น2ขั้วคือฝ่ายเสรีแล้วก็คอมมิวนิสต์นะครับอเมริกาเนี่ยส่งดาวเทียมสอดแนม ชื่อว่า KH4 Corona ขึ้นไปถ่ายภาพจีนจากฟ้า สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือโครงสร้างวงกลมประหลาดกว่า 20,000 แห่งกระจายตัวอยู่ในป่าบนภูเขาของมณฑลฝูเจี้ยนใกล้ๆกับไต้หวันซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดร้อนทางการเมืองระหว่างประเทศ CIA เห็นภาพนะครับก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวงเข้าใจไปว่านี่ค่ายจีนแดงเนี่ยนะฮะกำลังเตรียมอาวุธจะไปรุกรานใครหรือเปล่า ตั้งฐานปล่อยขีปนาวุธไว้กลางภูเขา ช่องเล็กๆที่มองเห็นจากระยะไกลนะครับอาจจะเป็นปล่องระบายความร้อนของจรวดนะฮะแต่ว่าจริงๆมันคือหน้าต่างบ้านคนครับ ทำเลห่างไกลอยู่ในป่าเขาเนี่ยมันดูเป็นแดนซ่อนลับนะไม่น่าเชื่อว่าจะมีชุมชนอยู่ในบริเวณนั้นได้ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างประจวบเหมาะนะครับเพราะว่าปี 1964 เนี่ยจีนเขาดันมีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์เป็นครั้งแรก CIA ก็เลยระแวงเอาเรื่องของภาพถ่ายทางอากาศกับเรื่องของการทดลองของจีนเนี่ยมาหลอนรวมเป็นเรื่องเดียวกันว่าจีนกำลังทำอะไรไม่ชอบอยู่หรือเปล่า อเมริกาเขาก็มีนิวเคลียร์นะครับแต่ว่าเขาก็กลัวคนอื่นจะมีด้วยครับจนกระทั่งปลายทศวรรษที่ 1980 นะครับดาวเทียมรุ่นใหม่ที่ถ่ายภาพได้คมชัดกว่าเดิมนะครับก็เผยความจริงให้โลกได้รับรู้ให้อเมริการู้ก่อนเลย จากภาพที่ลางๆนะครับมองเห็นเหมือนกับเป็นฐานปล่อยจรวดเนี่ยปรากฏว่าภาพซูมลงไปเห็นบรรดาเด็กเล็กเด็กน้อยวิ่งเล่นกันเห็นคุณยายมาตากผ้านะครับเห็นแมวนะฮะเดินไปเดินมาซะอย่างนั้นเลยครับ ไม่มีจรวดไม่มีทหารมีแต่ชีวิตประจำวันของชาวบ้าน ต่อมาในปี 2013 นะครับเอกสารลับของ CIA ก็ถูกเปิดเผยยอมรับว่าในครั้งอดีตเนี่ยเขาเข้าใจผิดจริงๆครับคิดว่าถู่โหลเนี่ยเป็นฐานลับมายาวนานหลายสิบปีเลย ถู่โหลนะครับหรือว่าบ้านดินเนี่ยมันมีความยิ่งใหญ่อลังการจนหลายคนคิดว่าเป็นฐานลับเป็นฐานปล่อยจรวดมิสไซล์ของจีนเขานะครับก็ต้องชื่นชมครับภูมิปัญญาในเรื่องของการก่อสร้างการวิศวกรรมของชาวจีนฮากกาซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มคนจีนที่มีความเป็นเอกลักษณ์อพยพลงมาจากตอนเหนือครับสมัยก่อนนะครับฝูเจี้ยนเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาสูงเต็มไปด้วยภัยอันตรายทั้งจากโจรป่าพายุไต้ฝุ่นนะครับทำให้ชาวฮากกาซึ่งเดิมเป็นคนเหนือเนี่ยต้องมาสร้างบ้านที่ปลอดภัยแล้วก็อยู่ได้คงทนยาวนาน จุดเด่นของถู่โหลนะครับที่สุดแสนจะแข็งแกร่งก็คือผนังดินที่อัดหนาหนามากครับเมตร2เมตร3เมตรก็มีสร้างจากดินเหนียวไม้ไผ่แล้วก็ข้าวเหนียวครับ ถูกต้องเลยนะครับมันคือข้าวเหนียวที่เราใช้รับประทานกันนี่แหละแต่ว่ามันมีส่วนในการทำให้หินแล้วก็ดินนะฮะกำแพงของบ้านดินเนี่ยยึดติดกันได้แน่นหนามากขึ้นป้องกันโจรป้องกันผู้รุกรานเขาบอกว่าปืนใหญ่ยิงใส่กำแพงเนี่ยยิงไม่เข้าครับ ทรงกลมหรือว่าวงรีนะครับก็ช่วยทำให้มีการกระจายแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้ดีเหมือนกับไข่ครับอันนี้เป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่งภูมิปัญญาจีนโบราณ หลังคาที่ยื่นยาวออกมากันฝนกันลมนะครับก็ป้องกันโจรไม่ให้สามารถปีนกำแพงเข้ามาได้ ลานกลางนะครับก็จะหันหน้าเข้ามาเจอกันทำให้คนในครอบครัวเนี่ยมีความสัมพันธ์รู้จักมักคุ้นสนิทสนมซึ่งกันและกัน โครงสร้างก็ไม่ต้องอาศัยเสาใหญ่มากนัก แต่ใช้กำแพงหนารับน้ำหนักทำให้ถู่โหลวบางหลังเนี่ยยืนหยัดมาได้เป็นพันปีครับ มันคือหมู่บ้านป้อมปราการที่พักอาศัยที่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ข้างในเนี่ยมีบ่อน้ำบาดาล มีโรงสี มีศาลเจ้า ครบจบในที่เดียวเลยครับ เคยมีตำนานเล่านะครับว่าถู่โหลวบางหลังเนี่ยถูกทิ้งร้างเอาไว้ มีวิญญาณของบรรพบุรุษคอยปกป้องตระกูลอยู่ ชาวบ้านก็เลยไม่กล้าเข้าไปทุบทำลายจำนวนของถู่โหลวหรือว่าบ้านดินในปัจจุบัน มันก็เลยเหลืออยู่เป็นพันเป็นหมื่นลูก บางหลังเนี่ยเก่าแก่หลายร้อยปีเป็นพันปีก็มี และด้วยเสน่ห์กับจุดเด่นทั้งหลายนะครับทำให้บ้านดินถู่โหลวได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกภายใต้ชื่อนะครับฝูเจี้ยนถู่โหลว ถู่โหลวแห่งมณฑลฮกเกี้ยน ทุกวันนี้นะครับถู่โหลวหรือว่าบ้านดินบางหลังเนี่ยก็ยังมีชีวิตชีวาอยู่ เพราะว่ายังมีลูกหลานอาศัยอยู่เป็นปกติเหมือนกับบรรพบุรุษเมื่อหลายร้อยหรือว่าพันปีก่อนครับยังมีคนอยู่จริงๆครับบางหลังก็ถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ หรือว่าเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวนะครับนักศึกษาสถาปัตยกรรมจากทั่วโลกโดยเฉพาะชาวอเมริกันนะฮะก็มากันเยอะนะครับยกย่องให้ถู่โหลวเนี่ยเป็นกรณีศึกษาในเรื่องของสถาปัตยกรรมที่ยั่งยืน เพราะว่ามันเป็นตัวอย่างของการสร้างบ้านที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และอยู่มาได้ยาวนานจริงๆ พิสูจน์แล้วในทางประวัติศาสตร์ จากที่เคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นฐานยิงจรวดในสายตาของ CIA กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเฉลียวฉลาดของชาวจีนฮากกา ที่จะยืนหยัดอยู่เช่นนี้ต่อไปตราบนานเท่านานนะครับ ถ้ามีโอกาสก็สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวกันได้นะสำหรับบ้านดินที่มณฑลกวางตุ้ง และบ้านดินที่มณฑลฝูเจี้ยน หรือว่าฮกเกี้ยนที่ขึ้นชั้นเป็นมรดกโลกไปนานแล้วนะครับ นี่คือเนื้อหาสาระเจาะลึกนะครับว่าบ้านดินมีที่มาที่ไปอย่างไร ถึงได้ยินกันมานานว่าคนอเมริกาเคยเข้าใจผิดว่าเป็นฐานปล่อยมิสไซล์มันมีที่มาที่ไปอย่างไร จีนอะไรยังไงโดยผมวิทย์ไทยคำจีนคำและทีมงานเลยเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากกันนะครับ หวังว่าจะเป็นเนื้อหาสาระที่ทุกคนชื่นชอบ และรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ใครเคยไปมาแล้ว ใครอยากไปอย่างไรก็แล้วแต่ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องทางของเรา AWAKE Media ไทยคำจีนคำ ช่วงนี้มีพลังอัพคลิปใหม่ทุกวัน กดติดตามจะได้เห็นคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ได้เวลาพักผ่อนหลังทำงานหนักกันมานาน ไทยคำจีนคำพาเปิดประสบการณ์ ครั้งหนึ่งในชีวิต เที่ยวทั่วฟ้าเมืองจีนในแบบกินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบ และมีสาระ ไม่ต้องปวดหัวไปกับการวางแผน หรือวุ่นวายกับการซื้อตั๋วจองห้องนั่นนี่ เพราะเราดำเนินการให้ครบถ้วน จัดแค่กระเป๋าเสื้อผ้า แล้วลัดฟ้ามาฟินแบบคนรู้ใจ คณะไม่ใหญ่ ทีมงานมืออาชีพคอยดูแล การันตีคุณภาพ ดีไซน์เส้นทางและร่วมบรรยายโดยผม วิทย์ไทยคำจีนคำ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือขอโปรแกรมการเดินทางได้ที่ Line OA @ThaiChineseTalk หรือเบอร์โทรตามหน้าจอนี้เลยครับ